เลย
รับรองว่า
มัน Amazing ขนาดคนคน
Amazing อันนี้มะเขือ มะละกอ ยาว อันนี้ต้องหดมือป่ะเนี่ย
หดมือ ท่านจะหดมือ
อืม มะเขือก็งามดีเด้อล่ะ
อ้ามดีจะใส่อืมเห็นบ่ขี้ควายแล้วก็ใส่อันนี้
หน้าหำหน่อยมีอีกอยู่ว่าซั่น
โอ้ยบ่เอาแล้ว บักเขือมันต้องปลูกได้
รู้อยู่แต่ว่าก็ อุดหนุนซื่อๆบ่แม่นหยัง
ฮะ
โอ้อันนี้ปลูกเอง อุดหนุนเลาซื่อ
เป็นที่ตายบ่ เป็นสายยางมันนั่น
สีดแห้งบ่
บ่มันสิที่เราลากไปจังซี่นะ
อ๋อ กระทบกระเทือน ใหญ่มันกระทบกระเทือนแห้ง
เบิ่งมันแม่ปลูกแซมไป
โอ้โห
มันขึ้นเป็นหัวแบบ
ผู้ใดเอาดอกไม้มาปลูกฮอพี่เอา
มันปลิวมาเนาะ
เกิดเองนะบัดนี้
ปลิวมาเด้